มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จำนวนเงินที่หมอปลาจะขายโฉนดที่ดิน เตรียมเอาไว้ให้ลุงพล หลังถูกตำรวจออกหมายจับ จากกรณีที่น้องชมพู่นะคะ ที่พบเป็นศพอยู่บนเขาภูเหล็กไฟที่ยังไม่สามารถปิดคดีได้ แม้เวลาผ่านมาเกือบ2 เดือนแล้วก็ตาม ซึ่งระยะเวลาที่ผ่านไปนั้นได้มีการทำให้เหตุการณ์ความสงสัยของครอบครัวของน้องชมพู่ต่างชี้ไปทางลุงพลนะคะ ผู้ที่เป็นลุงเขยของน้องชมพู่หลายครั้งค่ะ จนทำให้เกิดความสงสัยในผู้ที่ติดตามคดีว่า อีกฝ่ายจะเป็นคนร้ายตามความคาดเดาของครอบครัวหรือไม่นั้น ซึ่งทางลุงพลบอกว่าถ้าเขากล้าที่จะสงสัยผม ผมก็กล้าที่จะออกมาพูดกับสังคมถึงประเด็นในเรื่องนี้ ล่าสุดนะคะ 7 กรกฎาคม 63 รายการโหนกระแสได้เชิญ นายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพล ออกมาอีกครั้งเกี่ยวกับประเด็นที่กำลังพูดถึงว่าตนเองเป็นผู้ต้องสงสัย ในสายตาของครอบครัวของน้องชมพู่ พร้อมทั้งนำจดหมายจากป้าแต๋มภรรยาของลุงพลนะคะ ที่เขียนถึงเรื่องราวในครั้งนี้มาเปิดในรายการอีกด้วยค่ะ ลุงพลกล่าวว่าเจ้าตัวรับว่าการมาครั้งนี้นะคะ จะต่างจากครั้งแรกก็คือเป็นการเปิดใจในความสงสัย ที่ตนมีตั้งแต่แรกที่สังคมต้องรับรู้ แต่ไม่ได้พูดออกไปเพราะว่าเห็นแก่หน้าพ่อและแม่ของน้องชมพู่ค่ะ และยังคงยืนยันว่าน้องเดินเข้าไปบนเขาไม่ได้เพราะว่าเขาสูงเกินกว่าเด็กจะขึ้นไป นอกจากจะมีคนพาไปค่ะ อีกทั้งยังได้พูดคุยกับทางแม่ยายพบว่าตัวแม่ยายกับพ่อตานั้น ไม่ได้สงสัยตนเองนะคะ แต่เป็นตัวของแม่เด็กคนเดียว ส่วนเรื่องที่มีการประชุมในครอบครัวที่ตนไม่ได้ไปด้วย รับว่าไม่รู้เรื่อง และไม่มีคนบอกว่ามีการประชุม และถึงรู้ก็คงจะไม่ไป เพราะว่ามันผิดปกติสำหรับตน ที่ไม่ค่อยได้ไปบ้านของชมพู่อยู่แล้ว อยู่บ้านคนเดียวถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็จะไม่ไปไหน ซึ่งตนมองว่าหลังจากที่เผาศพน้องแล้วก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปอีกตามปกติของตนเอง และประเด็นที่ตนสงสัยก็คือ วันที่ล้างหน้าศพน้องคนอื่นล้างหน้าศพยกเว้นตัวพ่อและแม่ของน้องชมพู่ ซึ่งมันผิดวิสัยพ่อแม่ต่อให้เสียใจแค่ไหน แต่นี่เป็นวาระสุดท้ายของลูกยังไงก็ต้องทำเรื่องนี้ และเรื่องของการค้นหาตนไม่แน่ใจว่าพ่อแม่ออกค้นหาตอนไหน นอกจากตอนกลางคืนวันที่ยังไม่เจอน้องชมพู่ ก็ไม่เคยขึ้นไปภูเหล็กไฟอีกเลย แม้ยังไม่เจอตัวน้อง และวันที่เจอรองเท้าของน้องนั้นเป็นพ่อของน้องเองที่ยื่นกระเป๋าเสื้อผ้า ของกินมาให้ตน และไม่ยอมขึ้นไป ซึ่งมันแปลกมากเพราะว่าพ่อแม่ ถ้าได้ยินเบาะแสของลูกก็ต้องขึ้นไปหาอย่างแน่นอน และพบความผิดปกติหลายอย่างของพ่อแม่ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่สืบหาพยานหลักฐาน จนหลายครั้งทำให้ตนไม่เข้าใจว่าทำไมตนถึงโดนเพ่งเล็ง ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไร เช่น หา DNA ในรถ ซึ่งยังไงก็ต้องมี DNA ของน้องอยู่แล้ว เพราะว่าน้องเองเพิ่งขึ้นรถของตนแล้วก็อาเจียนใส่ไปก่อนหน้าที่จะหายตัวไป และตนเองไม่ได้ทำความสะอาด อีกทั้งประเด็นที่ตนขับรถไปรับพระอีก ล่าสุดนะคะ หมอปลาทนไม่ไหว หลังลุงพลโดนแม่ชมพู่ชี้เป็นตัวคนร้ายนะคะ งานนี้ถึงกับประกาศลั่นยืนข้างเพราะเชื่อว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ด้านหมอปลาเผย เตรียมโฉนดที่ดินไว้ขายเพื่อเอาเงินไปประกันตัวลุงพล โดยยังบอกอีกว่าลุงพลนั้นเป็นคนหน้าเดียวไม่มีทางเป็นคนร้ายอย่างแน่นอน ส่วนใครที่ชอบแสดงระวังเอาไว้ โดยโฉนดทั้งหมดมีมูลค่า 10 ล้านบาท ซึ่งพร้อมช่วยลุงพลทันทีถ้าออกหมายจับค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ